สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AppDeeบอกต่อนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะว่าแอป ไลน์แมน นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งคนละครึ่งแล้วก็เราชนะด้วยนะคะ เวลาเราเข้าไปที่แอป ไลน์แมน ใช่ไหมคะ เราก็กดสั่งซื้ออาหารนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างเราจะเจอเมนูที่เขียนว่ารวมร้านใกล้บ้านนะคะ รวมร้านคนละครึ่งเราก็กดเข้าไปเลย อันนี้จะเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เวลาเรากดสั่งซื้อเราก็คลิกเข้าไปนะคะ มันจะมีเมนูตรงนี้ที่เขียนว่าใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ให้เราบวกตรงนี้ไปนะคะ แต่ว่าเนี่ยอันนี้ที่จะมาบอกนะคะ ก็คือตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วว่าใช้สิทธิ์คนละครึ่งต้องมีสองเครื่องแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีเราชนะเข้ามานะ มันจะเป็นแบบว่าเราสามารถแคปหน้าจอใช่ไหม แล้วก็กดที่แกลเลอรี่มันก็จะขึ้นมาได้เลย แต่ว่าตอนนี้ต้องมีสองเครื่องแล้วก็คือ กดรับทราบไปนะคะ แล้วก็กดใช้สิทธิ์ สมมติใช้สิทธิ์เราชนะนะ แล้วก็กดใส่ตะกร้าใช่ไหม พอใส่ตะกร้าเสร็จแล้วมันก็จะลิงก์ไปที่ ไลน์ นะคะ ให้เรากดไปที่ ไลน์ อันนี้คือเมื่อวานสั่งลองไปแล้วนะ ใช้ได้นะคะ ปกติ แล้วก็เลื่อนหานะคะ ไลน์แมน Noti นะคะ ตรงนี้ นี่ก็คือเมื่อวาน เมื่อวานเราสั่งร้านนี้ไปนะคะ พอสถานะร้านกำลังทำอาหารให้คุณ แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นว่าให้ดาวน์โหลดนะคะ ร้านก็จะส่งลิงก์ คิว อาร์ Code มาให้เรา เราก็กดเข้าไปนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ คิว อาร์ รับเงินของเราชนะมา แล้วเราก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนะคะ ถ่ายรูปของ คิว อาร์ Code อันนี้นะคะ ที่แม่ค้าเขาให้เรามา พอเสร็จแล้วให้เราไปที่แอปกระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็สแกนอะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถสั่งสินค้าเรียบร้อยนะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ